Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder.
สวัสดีนะผมก็วันนี้เราก็จะมา สอนเอาคองกันตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะ เอากันสองคนนะผม นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตอนต้นเกมนะผมก็เดี๋ยวกอไปให้แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะนะครับผมอ่าเราก็มาเข้าเกมแล้วนะฮะ เออตัวนี้ก็คือว่าที่เราจะไปเอาคองเราต้องคือว่าเราต้องเอาหมีมาหนึ่งตัวนะฮะ up skill หมีนะผมอ่าแต่ผมเรียกหมีนี่เป็นบูบูนะฮะบูบู ส่วนที่สองนะผมเราก็ต้องมาซื้อของกันนะผม อ่า ซื้อของคือหนึ่งโล่นะฮะ โล่สองอันไปเลยนะผมหรือว่าเอาสร้อยสร้อยนี้สักอันหนึ่งนะฮะ อ่ะให้บูบูนะ อันหนึ่งนะ ใส่บูบูแล้วนะฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะผมที่เหลือก็วิ่งไปที่คองนะเดี๋ยวผมกอไปที่คองเลยนะผม นี่นะผมอ่ะอันดับต่อไปฮะเราต้องเอาหมีไปแทงนะผมโอ้ยงงงงงงแป๊บนึงฮะ
เร็วๆดิอย่าลีลาดิเฮ้ยเสียเวลาอ๋อง
กระตุกนะฮะกระตุก กระตุกนะฮะนี่เราก็ตีแล้วนะผม อ่าเราก็ตีไปเรื่อยๆนะ ตีไปจนกว่าของจะตายฮะกันเล็ดแล้วก็ up skill สามไว้แล้วกันเล็ด นะตีไปเรื่อยๆนะผม ตีไปจนกว่ามันจะตายฮะ ตีไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราอัดไปตอนครึ่งเกมนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนครึ่งเกมนะ เลือดคงจะเหลือครึ่งหนึ่งนะ มาแล้วนะผมอ่าแล้วไม่ต้องถึงครึ่งนะตอนนี้เลยนะผม นะตอนนี้ก็ตีไปเรื่อยๆฮะเลือดก็ลดอยู่นะ แล้วที่เหลือก็เข้ากันอยู่ครับเก็บเวลแล้วนะครับผมอ่าคนเราก็ตีไปเรื่อยๆเราคงตายทีเดียวนะผมแล้วเราค่อยไปบู เนี่ยตีไปเรื่อยบูบูเราใกล้ตายครับบูบูเราใกล้ตายพอบูบูเราใกล้ตาย บูบูตายตายแล้วเราก็เสร็จตัวใหม่ไปฮะเสร็จตัวใหม่ไปตีต่อครับผม อ่าเสร็จตัวใหม่ตีต่อฮะตีไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วนะยังไงฮะ บูบูเราก็หนังเหนียวจริงๆฮะเลือดพันสี่นะฮะ หนังเหนียวจริงๆฮะ ตีไปเรื่อยๆฮะ มันเมื่อไหร่มันจะตายฮะคงตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ กันเลดก็ซื้อของเข้ากันนะแต่ เอาดอกไม้อีกอันนึงนะผม บูตีฮะบูบูต่อไปจังๆฮะ บูบูน่าจะของขึ้นอยู่ฮะ โอ้ยตบไป ตบแต่ด้านซ้ายอะด้านขวาไม่ตบเออบูบูมือหักสงสัยบูบูจะมือหักนะบูบูฮะ บูบูจะมือหักนะผม อ่าตบแล้วฮะตบด้านขวาแล้วโอ้ยบูบูสลับด้านนั่งฮะสงสัยเมื่อยมือนะสงสัยเมื่อยมือ ของผมก็ตีไปเรื่อยๆปาดาบไปเรื่อยๆฮะ ยังไงฮะโอ้โหเลือดคง จากเจ็ดพันนะฮะตอนนี้เหลือสามร้อยฮะผม บูบูก็ตบมันอยู่ฮะ ยังไงคองตาย
คองตายแล
คองตายค้รับผม
ว
ยังไงฮะแทบงงนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูการคิวนะฮะของเขาแล้วก็เดี๋ยวจบกัน ตอนนี้เลยนะฮะจบกันยังไงก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะกันเหล็กเขาจะไปไหนนะครับผม กันเหล็กเขาไปไหนฮะตอนนี้เราก็เดินตามกันเหล็กไปนะผม ยังไงโอ้ยดึงไม่ถูกฮะเขาดึงของเขาดึงอะไรฮะ นะกันเหล็กก็ กันเหล็กก็เก็บไว้ไปก่อนนะได้ของแล้วนะผม ตีไปเรื่อยๆฮะตีไปเรื่อย
ไปแล้
ๆรอมันมานะครับ
วไปแล้วออกออก
นะฮะก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้นะของใครเขาไม่คิวนะโอเคนะผม
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever.